นักขัตตชาดก ชาดกว่าด้วยการถือฤกษ์ยาม ณ วิหารเชตวันนครสาวัตถี ในโรงธรรมสภา เหล่าภิกษุสงฆ์ได้สนทนากันถึงเรื่อง คหบดีบ้านนอกผู้หนึ่ง ได้ไปสู่ขอหญิงสาวชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ให้บุตรชาย โดยตกลงนัดวันไปรับตัวเจ้าสาวกับทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเป็นอย่างดี ทั้งสองครอบครัวต่างจัดเตรียมงานมงคลเป็นที่ครึกครื้น จนกระทั่งถึงกำหนดวันที่จะออกเดินทางไปรับตัวลูกสะใภ้ คหบดีนึกขึ้นได้ว่าตนไม่ได้ดูฤกษ์ยาม จึงไปถามอาจารย์ผู้หนึ่ง ซึ่งตนคุ้นเคย อาจารย์ผู้นั้นรู้สึกขัดเคืองใจอยู่ แล้วคิดว่า คหบดีไม่นับถือตนเหมือนก่อน ไม่รีบมาปรึกษาหารือแต่เนิ่นๆ จึงแซงตอบไปว่า วันที่ยกขันหมากไปนี้ เป็นวันอัปมงคล ควรรออีกสักวันหนึ่ง คหบดีก็เชื่อ เมื่อถึงวันนัด ครอบครัวของเจ้าสาวรู้สึกไม่พอใจยิ่งนัก ที่ฝ่ายเจ้าบ่าวไม่มาตามนัด จึงยกสาวให้แต่งงานกับชายอื่นเสียในวันนั้น วันรุ่งขึ้น เมื่อขบวนขันหมากของลูกชายคหบดีบ้านนอกมาถึง จึงถูกตำหนิติเตียนและถูกขับไล่ เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันทั่วไป แม้ในหมู่คณะสงฆ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมายังโรงธรรมสภา เห็นพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นสนทนากัน ครั้นทรงสอบถามความทราบแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นหรอก ที่อาจารย์ได้ทำลายงานมงคลของตระกูลนี้ แม้ในกาลก่อนก็ได้ทำลายงานมงคลของเขามาแล้วเช่นกัน พระพุทธองค์จึงทรงตรัสเล่าเรื่องในอดีตดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี คหบดีชาวพระนครผู้หนึ่ง มีความพอใจหญิงสาวชนบทนางหนึ่ง จึงไปตกลงสู่ขอนางให้บุตรชายของตน โดยกำหนดวันมารับตัวเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างเตรียมจัดงาน ทั้งตระเตรียมอาหารเลี้ยงแขกเหรื่อที่จะมาร่วมงาน เมื่อถึงกำหนดวันรับตัวเจ้าสาว คหบดีคิดว่า เราจะไปสู่ขอลูกสะใภ้ ทั้งที่ฤกษ์ยามก็ไม่ได้ดู เห็นว่านางเป็นคนดีมีกิริยามารยาทเรียบร้อย ถ้าต่อไปมีเหตุเป็นไปล่ะ อย่าเลย เราควรไปปรึกษาอาจารย์สักหน่อยจะดีกว่า คหบดีจึงรีบไปกราบอาจารย์ผู้หนึ่ง ซึ่งตนสนิทสนมคุ้นเคยกันอย่างดี แจ้งเรื่องที่ตนจะไปสู่ขอหญิงชนบทมาให้ลูกชาย พร้อมกับถามถึงฤกษ์ยาม แต่อาจารย์มีความขุ่นเคืองใจเป็นทุนอยู่ คิดว่า เจ้าคนนี้ไม่มาปรึกษาเรา เราจะสั่งสอนให้สำนึกเสียบ้าง จึงกล่าวว่า วันนี้ฤกษ์ไม่ดี ไม่ควรจัดงานมงคล ควรจะไปพรุ่งนี้เสียดีกว่า คหบดีชาวพระนคร เชื่อคำของอาจารย์ จึงไม่กล้าไปสู่ขอหญิงสาวตามนัด ฝ่ายทางบ้านของเจ้าสาว เฝ้ารอขบวนขันหมากทั้งวัน เมื่อไม่เห็นฝ่ายเจ้าบ่าวมาตามที่นัดไว้ จึงรู้สึกเสียหน้าและแค้นเคืองใจยิ่งนัก บิดาของนางจึงบอกยกนางให้กับชายหนุ่ม ลูกของเพื่อนบ้านไป ครั้นวันรุ่งขึ้น ขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวยกมาถึง และถามหาเจ้าสาว จึงถูกครอบครัวของเจ้าสาวชี้หน้าว่า เห็นพวกข้าเป็นคนบ้านนอก จะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นหรือ ทำอย่างนี้ไม่สมกับเป็นผู้ดีเสียเลย ไม่รักษาคำพูด พวกข้าไม่มีเจ้าสาวจะให้แล้ว กลับไปเสียเถอะ ฝ่ายเจ้าบ่าวพยายามชี้แจงว่า ขอโทษเถิดพ่อ ที่จริงฉันเตรียมเดินทางมาแล้ว แต่เผอิญอาจารย์ดูฤกษ์แล้วบอกว่าฤกษ์ไม่ดี พวกฉันจึงไม่กล้ามา กลัวว่าจะมีเหตุมีอันเป็นไป ขอพ่อเจ้าจงพาเจ้าสาวมาให้เถอะ ท่านมัวแต่รอฤกษ์ยามอยู่ ข้ารออย่างเจ้าไม่ได้หรอก ถึงเวลาแล้วไม่มาก็ถือว่าเจ้าไม่ต้องการ ข้าจึงยกลูกสาวให้คนอื่นไปแล้ว ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันเป็นเรื่องราว บังเอิญมีบัณฑิตชาวเมืองคนหนึ่งไปทำกิจธุระในละแวกนั้น ได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงกล่าวว่า ประโยชน์ผ่านพ้นคนโง่ ผู้มัวคอยฤกษ์อยู่ ประโยชน์เป็นฤกษ์ของประโยชน์ ดวงดาวจักทำอะไรได้ เมื่อขบวนขันหมากของฝ่ายชายไม่ได้เจ้าสาว ซ้ำยังเสียไมตรีกับครอบครัวของฝ่ายหญิงอีกด้วย จึงได้แต่เดินทางกลับไปด้วยความผิดหวัง พระบรมศาสดาเมื่อตรัสเทศนานี้แล้ว จึงทรงประชุมว่า อาจารย์ในครั้งนั้นได้มาเป็นอาจารย์ในครั้งนี้ ตระกูลทั้งสองได้มาเป็นตระกูลทั้งสองในครั้งนี้ บัณฑิตชาวเมืองได้มาเป็นพระองค์เอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ